วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ชมรมอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกับกองกลางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จัดโครงการพัฒนานักศึกษาให้มีอัตลักษณ์และคุณลักษณะ สี่ ประการ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา กิจกรรมนักศึกษาพัฒนาชุมชน ซึ่งชมรมอาสาพัฒนาชุมชน ได้ทำความสะอาดบริเวณรอบพระพุทธสิหิงค์มิ่งมหาชัย บริเวณถนนและฟุตบาทหน้าบ้านพักอาจารย์บริเวณหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี พื้นที่อาคารต่างๆ และบริเวณสถานที่รอบรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างความสะอาดสวยงาม และสร้างความเป็นจิตอาสาแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ สี่ ตุลาคม ณ ศูนย์อัจฉริยะเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เล่าตำนานสืบสานศาสตร์เดือนสิบ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ สืบสาน ต่อยอด ประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ และเพื่อสร้างเสริมความตระหนักรู้ด้านศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นใต้ ให้กับกลุ่มเยาวชน โดยมีคุณครู นักเรียน โรงเรียนสาธิต และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ร่วมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และสำนักกวีน้อยเมืองนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมการประกวดแข่งขันกลอนสด หนังตะลุง โนรายุวชน และการแข่งขันการประกวดร้องเพลงร้องเรือเด็กภาคใต้เพลงกล่อมเด็ก รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่ห้า เนื่องในเทศกาลศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีการแข่งขันสนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นับเป็นกิจกรรมสำคัญที่มีส่วนในการอนุรักษ์ส่งเสริมพัฒนา สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้ และสืบสานงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบให้คงอยู่ต่อไป วันที่ สิบสอง ตุลาคม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ร่วมนำเสนอโครงการความร่วมมือการจัดทำแอปพลิเคชันฐานข้อมูลนวัตกรรมพร้อมใช้ แอปเทคราชภัฏ ต่อที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งเป็นการทำงานและพัฒนานวัตกรรมร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง กับแหล่งทุนบพท และสกสว ซึ่งมติที่ประชุมเห็นชอบให้มหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง ร่วมขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยแอปพลิเคชันดังกล่าว เป็นฐานข้อมูลงานวิจัย ข้อมูลผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูลของชุมชนหรือผู้ประกอบการที่ต้องการการวิจัย ข้อมูลด้านนวัตกรรมวิจัย การสืบค้นงานวิจัยนวัตกรรมและความเชี่ยวชาญของนักวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏ และการเรียนรู้ผ่านฐานข้อมูลกลางในลักษณะของการเชื่อมโยงเนื้อหา วิดีโอสอน หรือสถิติของข้อมูลวิจัยนวัตกรรมที่มีในระดับพื้นที่ชุมชนนั้นๆ ถือเป็นพื้นที่กลางที่จะให้นักวิจัยและชุมชนที่มีโจทย์การวิจัย ได้มาเจอกันเพื่อลดความซ้ำซ้อนของงานวิจัย ตอบโจทย์การพัฒนาวิจัยเชิงพื้นที่ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักที่สำคัญของการพัฒนาพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ